ยายที่เสียแล้ว
แกอมมาให้
โอ้ต้องจำไม่ดียายที่เสียแล้วเสียแล้วก็เป็นศูนย์
จ้าแม่น่ะแม่
ศูนย์แล้วศูนย์มาแล้ว
019บอก
นั่น
นั่นนั่นนั่น
นั่นเริ่มมาแล้วทีละช็อตทีละช็อตนะ
019
ปู่บอกว่าศูนย์ไม่มาหรอกมั้ง
ศูนย์ไม่มาแล้วมั้ง
แต่มันก็ไม่แน่หรอกเนาะ
เลขสวยนะ
ของเรามอง
คนที่เสียเอามาให้เนาะ
ได้ แม่นั่นแหละ
โอ้แม่อ๋อแม่ที่เสียไปแล้ว
ยาย แม่เสียแล้ว
เอาลูกมาให้
แกเอามาให้
อ๋อ
50 90
แต่งวดที่แล้วก็ฝันดีอยู่มีคนเอาลาบเลือดมาให้
ลูก โอ้
ใส่มาเต็มแต่งวดที่จุดได้น่ะแต่ไม่มีใครสนใจเอาเลยบอกใครเขาก็ว่า ลืมซื้อ
ตีเป็นเลขอะไรลาบเลือด
งวดที่แล้วอ่ะ
ครับ
จุดได้078
อ๋อเลยฝันว่าได้เลือดลาบเลือดอ๋อ
ได้ลาบเลือด แต่งวดนี้ฝัน
อ๋อ งวดนี้ได้ฝันได้ลาบได้อะไรหรือยัง
ยังฝันแค่ได้เด็กนี่แหละ เอายายเขาเอาเด็กมาให้อ่ะ
เด็ก เด็กผู้หญิง
จ้า
หนึ่งคน
ไม่อยากสัมภาษณ์พี่หลายเลยพี่พูดไม่เป็นแล้วพูดได้แค่นั้นแหละ
อ่านไม่เป็นนะครับคนนั้นบอกไป
เขาให้เคี้ยวหมากด้วยแหละ
ปูฝันว่าปูให้เขียวมากด้วย
เคยฝัน แล้วมันติดลิ้นอ่ะ
ผู้สวงเรานี่แหละ
อ๋อ
ปู
คุยนั้น
นั่งนี่แหละนั่งอย่างนี้แหละนั่งยองๆอย่างนี้แหละ ให้เคี้ยวหมาก ให้เคี้ยวแล้วทีนี้มัน้คายไม่ออกมันติดลิ้นเลย
โอ
บ่
ตุ้มมานาน
ปูสวง
ไปแจ้งสมุด
อืม
ติดลิ้นเลยบอก
มันติดลิ้นเลยคายยังไงก็ไม่ออกมันติด
อ๋อ
ดึงยังไงก็ไม่ออก นั่งยองๆไม่ได้ใส่เสื้อนะนั่ง
ฝันบ่
เหมือนนี่แหละนั่งเหมือนที่ปูนั่งนี่แหละ
เอา
สอบคือปูเราร้อยบาทเลย
ที่เห็นนี่แหละ เหมือนในหุ่นนี่แหละ
นี่เรียนหนังสอบ
พี่ก็ ว่าปู ให้หลานเคี้ยวหมากยังไงมันคายยังไงก็ไม่ออกมันติดลิ้นอยู่เลยติดหนึบเลยเหมือน อะไรเลยแหละเหมือนปลิงเกาะเลยแหละ แปลก <laughs> ปูเขาก็ยิ้ม นั่งยอง
เมื่อกี้ก็ยิ้ม
ยิ้มอย่างเดียวก็ฝันไม่ยาวนะ ฝัน ปูอ่ะเป็นคนเคี้ยวก่อนเคี้ยวหมาก
อืม งวดนี้บ่ค่ะงวดนี้บ่
เคี้ยว หลายวันแล้วหลายนี้แล้วแต่ไม่ได้เล่าให้ใครฟังแล้วให้แต่ปูฟัง
อืม
ฝันหมดนี้หรือหมดไหน
แล้วปู
หมดก่อน
ก่อนแล้ว
หมดก่อน
ปูบอกว่าไม่ใช่
งวด งวดนี้ก็ฝันได้เด็กบ่ค่ะได้เด็กผู้หญิงบ่
หลวง เด็กผู้หญิง ปู่
ตี
บอกว่าไม่ใช่ จะ ให้คาถารักษาคนอะไรละมั้งปู่ว่าอย่าง
อืม
อืม
นี้
ให้ของดีนะ
เอาบ่
ที่ให้เคี้ยวหมากน่ะ
จ้ะ
ถ้าให้เคี้ยวมาก็ให้รักษาคนนั่นแหละ
แต่ปู่ก็เขียน
อืม
เขียน
เป็นงั้นเลย
ให้อยู่
ถ้าฝันแล้วโว้ให้เคี้ยวหมากให้
อืม
เข้าใจถูก
รักษาคน
แล้วงวดนี้พี่ตีความฝันที่ฝันเห็นเด็กตีว่ายังไงเนาะค่ะ
แล้วแหละ
ก็เด็กก็ตีเป็นหนึ่งแหละ
ตีเป็นหนึ่ง
เป็น19เหมือนกันแหละ
อ๋อ19
ถ้าตีนะ
91
เพราะว่า ถ้าตีเป็นคนตายก็ถ้าไม่สี่ก็ศูนย์เหมือน มันที่
อ๋อ
ผ่านว่าน่ะแหละ ตีอย่างนั้นแหละ019 419อะไร
อืม
ไม่รู้จะตียังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ
19เนาะ190 194อย่างเงี้ยบ่ค่ะ
จ้ะ
ฝันนิดเดียว
ฝันไม่ยาว
อ๋อฝันไม่ยาวฝันนิดเดียว
ฟังโทรศัพท์ไม่กี่อ้อย
ฝันใกล้จะสว่างแล้วแหละตื่น
มันคือ เปียกที่เว้ย
มาก็ ตี 4เศษๆนี่แหละพี่ก็ไป ลุกไปทำภารกิจไปสวดมนต์
อืม
ฝันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่
ทำไมคิดว่า
ให้ลูกหลานได้
คิดจะได้ไปจ้างที่
จะได้ช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศล
อิสระอาบังมาเก็บสมัย
เอาให้ได้
งวดก่อน งวดก่อน
นี่แหละลากก็ยั่ว
พี่ก็จุดธูปได้เนาะ
นางไฟฟ้าลากก็ยั่ว
จ้ะได้ 2 งวดติดแล้วแต่ไม่ได้
โทรศัพท์
มีใครสนใจซื้อเอา
มาเก็บรองไง
อืมได้2งวดติด
โทรศัพท์ไหม
มาไงใส่สับ
งวดเมื่อกี้ก็ตัวไหนนะคะงวดเมื่อกี้จุดได้
งวดผ่านมาก็ได้078
078
แต่เจี๊ยก็เคลื่อนเนาะเนี่ย
มันออก 07 เนาะ 70
เงีย
9
ที่โดน
เดิม
ไง
คงกิน
907
เวียนายบะตัวซีนี่
907
เด็กยาย
เวียติเจี๊ย
ก็
เมีย
เฮยตัวนี้
เมีย
เคลื่อน
เวีย
เงินมา
แต้ม
กูติเจี๊ย
สลัง
เดียว
กูจะเฮย
ใช่เนาะ
เก็บมาไงแซ่สภา
โอ้แต้มเดียวเอง มันออก
ของเกีย
แต้มเดียว
907 พี่จุดได้908โอ
ยวนนักเร็ว โยนมัน้จะเจอเรียน
เกือบได้3ตัวเนาะ
ก็บอกญาติเขาก็ถามแต่เขาว่า โอ้ยมันหลายตัวเลยจะตัดเอายังไงแกว่าอย่างนี้
อืม
ปรำประมวลเปื้อน
แกก็เลย
มีกี่ดวง
ไงแซ่สภา
ไม่ได้ซื้อ
อาที่ลวกบ้านแค่ใบบุญเปื้อน
มีใครซื้อ ได้แต่แม่ครูทางนี้เขามั่ง10
ขาดทุน
บาท
บอก
<laughs> หมดคนก็ จุดให้แกก็ได้10 บาท
อ๋อพี่ก็ไม่ได้ซื้อบอก
ไม่ได้ซื้อ
อืม
จุด
จุดให้เฉยๆ
ให้เฉยๆจุดที่
จุดที่ไหนเนาะค่ะ ที่บ้านบ่
นี่ไง ที่ตำหนักปู่นี่แหละ
อ๋อ ที่ตำหนัก ที่
ตำหนักต้นโพ
ต้นโพต้นใหญ่นะบ่อ๋อต้นโพต้นไทร
จ้ะ
เพี้ยนนะเด้อร้อนด้วยอากาศ
จุดดับเทียนยังสิ
ไม่รู้เลยค่ะคุณป้านะลืมแล้ว
พอแล้วแหละ พี่จะเคี้ยวหมากแล้วสัมภาษณ์แค่นี้พอแล้ว
โอ้จะเคี้ยวหมาก เคี้ยวเลยจ้ะไม่เป็นไร
เคี้ยวยังไม่อิ่มเลยเมื่อกี้นี่
เอาบอก
เกี่ยวยังไม่อิ่ม
เอาเคี้ยวเลย ก็เอาตอนเคี้ยวตอนทำนี่แหละนะพี่ก็ กินไปด้วยเดี๋ยวเราถ่ายไปด้วยธรรมชาติดีค่ะ
มันพูดไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็เป่าคาถาให้อีกแหละ
ขายเมื่อกี้พูดไม่ได้ อันนี้ได้ 10 นาทีมันไม่ได้ติดเลยนะ
เป่าให้แล้วรอบหนึ่งเนาะ
เป่าแล้วรอบหนึ่ง
หนูไม่เอาออกแล้วเนี่ยหนูก็จะลงไปอย่างนี้แหละ ไม่เอาออกหนูจะดูวิธีกินหมากกินยังไงเนาะ
อย่างนี้
เอา
เนี่ยครู
เข้าไปทีเดียว
เข้าไป นี่ครูก็ไม่มีนี่ดู
บอ ไปขอปู่อะค่ะ
ไหน ขอปูอะไรปูกันเลือกให้จนดู
นู่นน่ะ ปู่สวง
อ๋อไปขอปู
จากนี่บอกว่าไปขอมาแล้ว
โอ้
ไปขอปู
ได้แล้ว เหี่ยวเหี่ยวนี่ก็เคี้ยวไป
จุดธูปได้แม่นมากเลยนะคะ
วันหน้าก็เอาต้นพลูมาปลูกคนละต้น
อะไรจะให้ปลูกทุกอย่างเลยแล้วปู
แล้วสองลูกว่าแม่เนี่ย
เคี้ยวเป็นแล้วก็ต้องปลูกแล้วเนาะ
นี่ แล้วสองลูก แม่ครูฝันดีหรือยังเนาะค่ะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ฝันอยู่แต่จำไม่ได้
ฝันอยู่แต่จำไม่ได้
ถูก10 บาทบอกได้ยินพี่พิกุลบอกว่าถูก10 บาท
ถูก 10 บาท
ไม่ ถูก
07
07ลงตัว
นะ
ไม่น่าได้กินโค้กหรอกค่ะวันนี้เนาะ เลี้ยงโค้ก
เลี้ยงโคกเลย ไหนตัดให้ปูหมดหรือยังอันนี้
เลี้ยงโค้กขวดหนึ่ง
หมดแล้ว
ค่ะแม่ครูนะคะได้โชคอยู่คนเดียว คุณป้าก็ไม่ได้ไม่ถูกเนาะค่ะคุณป้าเนาะ
ปู่แกบอกถึงได้
เอาบอก
เจ้ามือมาแล้วก็ ปู่เดินมาจากกระท่อมทางนู้น
อืม
ปู่ว่าเอาหรือยังที่ปู่บอก อ๋อลืมว่างี้
อืม
ปู่ก็เลยบอกก็เลยซื้อตัดไปตัดมาก็เลยได้10 บาท
ได้10 บาทได้กินโค้กเด้อนี่โค้กไหม
เจ้าของก็ลืมว่าตัวเองไม่ถูกจะได้เงินที่ไหนใช้หนี้เนาะแบบนี้
อ่า ก็เลยได้10 บาท
พอดีตกเย็นมาเจ้ามือเอามาจ่ายให้เขาเอามาให้
พาเลยค่ะคุณป้า
ไฟไหม้เลย
อันนี้เลขฝันของพี่พิกุลนะคะให้ 190ฝันเห็นเด็กแล้วก็194นะคะ
วันนั้นก็มีโชค ลาภเลย
ในงวดวันที่ 16 เมษายน 66อันนี้เลขฝันนะคะ
มีหอยสมปู ข้างล่าง
53ตอนนี้93เนี่ย93ไม่หมดค่ะ
ตีอะไรตีก็จะตีเด็ก
รู้ไหม
เป็นไง